สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉันอามินะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะนะคะได้นำเนื้อหาเนื้อเรื่องราวนะคะของโมแกนนะคะซึ่งเป็นนักเขียนเรื่องจิตวิทยาการเงินกับการลงทุนนะคะซึ่งเขาได้เขียนหนังสือโด่งดังไว้หลายเรื่องนะคะและนักลงทุนค่ะหรือคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเข้าสู่ตลาดลงทุนนะคะมักจะรู้จักโมแกนเป็นอย่างดีนะคะ ดิฉันเองก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือของโมแกนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นตอนความมั่งคั่งมั่นคงนะคะเราต้องรู้จักวางแผนและคิดริเริ่มบริหารเงินเริ่มการลงทุนค่ะเพราะหากเราต้องการมีอิสรภาพทางการเงินหัวใจสำคัญค่ะเราต้องรู้จักการบริหารจัดการทางการเงินของเราวางแผนเรื่องการเงินของเรานะคะเพราะความมั่นคงในชีวิตของเราแน่นอนค่ะมันก็ต้องเกี่ยวกับเงินในกระเป๋าของเรานั่นเองนะคะถ้าวันหนึ่งเราไม่ต้องทำงานแล้วมันคงจะดีเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะคะหากวันหนึ่งเราอายุ 40 ขึ้นไปเรามีอิสรภาพทางการเงินโดยที่เราไม่ต้องทำงานนะคะมีอิสระในสิ่งที่เราอยากจะทำและเพื่อนๆเคยคิดหรือไม่อยากจะทำอะไรแน่นอนบางคนก็คงจะคิดว่าเมื่อมีเงินเหลือเฟือก็อยากจะนำเงินไปลงทุนท่องเที่ยวรอบโลกถูกไหมคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปถึงตอนนั้นหากวันนี้เรายังเป็นลูกจ้างอยู่หรือเราอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือยังใช้แรงงานอยู่ลองฟังคลิปนี้ดูค่ะนะคะในแนวคิดของโมแกนอยากมั่งคั่งมั่งคงนะคะมั่นคงต้องคิดเริ่มลงทุนค่ะ ควรเริ่มลงทุนตอนไหนอาจจะมีหลายคนถามว่าจังหวะนี้เหมาะไหมอายุ 20 ต้นๆดีไหมหรือรออายุ 40นะดิฉันเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะเคยมีโอกาสเริ่มลงทุนค่ะเริ่มลงทุนตอนอายุ 27 ลงทุนแบบค่ะเขาเรียกว่าเสียไม่ได้ถูกบังคับไกลๆจะบอกว่าบังคับก็ไม่เชิงเท่าไหร่นะคะตอนนั้นวัย 27 ของดิฉันค่ะก็ลงทุนด้วยหุ้นในบริษัทที่ดิฉันเข้าไปทำงานนั่นเองนะคะแต่ก็ถือว่าดีค่ะที่เจ้าของเจ้านายดิฉันนั่นเองเป็นคนแนะนำให้ซื้อหุ้นติดไว้นะคะก็นะคะต้องขอบคุณเจ้านายค่ะตอนนั้นได้ซื้อหุ้นเก็บไว้และปรากฏว่านะคะผ่านไป 10 ปีค่ะก็สามารถทำเงินให้กับดิฉันนะคะก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันเกือบล้านเลยด้วยวัยนะคะเริ่มต้นลงทุนแค่ 27 นะคะและดิฉันนะคะก็สามารถที่จะ เก็บเงินโดยที่ไม่ต้องรอเกษียณอายุจากการลงทุนหุ้นในระยะยาวเป็นการนะคะซื้อหุ้นแบบ DCA นั่นคือครั้งแรกในชีวิตค่ะนะคะหลังจากนั้นค่ะดิฉันก็มีโอกาสนะคะในการที่จะเริ่มคิดการลงทุนใหม่อีกครั้งนะคะในตลาดหุ้นนะคะก็ไม่นานนะคะในเรื่องของการลงทุนหุ้นก็เมื่อปี 2500 นะคะ 63 เองไม่นานค่ะ หลังจากนั้นก็นะคะก็ใช้หลัก DCA นะคะอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะ เราควรเริ่มลงทุนตอนไหนเป็นคำถามที่นะคะหลายคนคงจะเคยได้ยินนะคะ หรือตัวเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยก็คงนะคะก่อนที่จะมาลงทุนก็คงจะถามตัวเองเช่นเดียวกันนะคะคำตอบนะคะ สำหรับดิฉันแล้วนะคะและแนวคิดของโมแกนก็บอกว่าคุณนะคะเมื่อไหร่คุณเริ่มสนใจเรื่องการเงินค่ะ คุณควรเริ่มลงทุนทันทีนะคะคำว่าเริ่มลงทุนทันทีหมายความว่าไปหาข้อมูลความรู้ก่อนนะคะไม่ใช่ว่าเรากระโดดเข้านะคะตลาดสินทรัพย์เลยนะคะหรือตลาดการลงทุนเลยค่ะเราก็เริ่มลงทุนในที่นี้ของเขานะคะนั่นก็คือหาหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งนะคะที่ให้ความรู้เรื่องการลงทุนค่ะนั่นก็คือการลงทุนด้วยการซื้อหนังสือมาอ่านแล้วค่ะ ฉะนั้นการเริ่มลงทุนค่ะอันดับแรกเลยค่ะให้หาหนังสือดีๆนะคะหรือติดตามนะคะเซียนติดตามผู้รู้ต่างๆได้หมดเลยค่ะหาหนังสืออ่านนะคะและอ่านตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะเว็บไซต์ต่างๆค่ะรวมถึงนะคะเราอาจจะติดตามนะคะเซียนหรือผู้รู้ต่างๆผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆก็ได้นะคะเพราะยุคนี้เป็นยุคดิจิทัลค่ะอย่างดิฉันเองก็นะคะก่อนที่จะมาลงทุนค่ะดิฉันเองก็ซื้อหนังสือมาอ่านด้วยนะคะหลังจากนั้นก็อ่านผ่านเว็บไซต์ติดตามนะคะผู้รู้ต่างๆผ่านนะคะแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะก็ทำให้ได้ความรู้นะคะนี่แหละนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่เร็วที่สุดโอกาสนะคะที่นะคะจะเข้าสู่นะคะอิสรภาพทางการเงินได้เร็วฉะนั้นความรู้เป็นประตูด่านแรกค่ะเพราะการลงทุนค่ะมันจำเป็นที่เราจะต้องมีความรู้ก่อนนะคะนอกจากนี้ค่ะการลงทุนเหมือนกับมอเตอร์เวย์นะคะนำไปสู่ความมั่งคั่งนะคะยิ่งออกตัวดีนะคะตั้งแต่ต้นนะคะได้เร็วเดินทางตามแผนที่วางไว้ยิ่งจะทำให้ถึงเป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นดังนั้นถ้าคิดจะมั่งคั่งยืดยาวนะคะจำเป็นที่จะต้องเริ่มลงทุนด้วยการเรียนรู้ก่อนนะคะแต่ก็มีผู้รู้หลายท่านค่ะก็มักจะแนะนำว่านะคะความรู้ก็ เพียงเริ่มต้นไม่จำเป็นที่เราจะต้องมีความรู้แบบเชี่ยวชาญนะคะเราควรที่จะนะคะเขาเรียกว่านะคะฝึกหาประสบการณ์ไปด้วยค่ะเพราะความรู้ที่ดีที่สุดนอกจากหนังสือแล้วนะคะนั่นก็คือความรู้จากประสบการณ์ในการลงทุนของเราฉะนั้นเมื่อเราอ่านหนังสือไม่จำเป็นที่เราจะต้องโอ้โฮอ่านจนถึงขั้นเชี่ยวชาญหรืออ่านจนถึงเป็นเขาเรียกว่าตัวพ่อของตลาดไปเลยนะคะเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมานะคะมาลงทุนและเจอประสบการณ์ด้วยตัวเราเองค่ะเพราะประสบการณ์หรือความรู้ที่ดีที่สุดนั่นก็คือการลงทุนและเจอปัญหาด้วยตัวของเราเองเราถึงจะรู้นะคะและเราถึงจะจดจำนะคะว่าปัญหาที่เราเจอได้อย่างดิฉันเองค่ะอ่านหนังสือเสร็จนะคะ ก็ไม่ได้ถึงว่าอ่านเยอะมากมายค่ะดิฉันก็เข้าตลาดการลงทุนเลยนะคะเพื่ออะไรเพื่อหาประสบการณ์นะคะ ฉะนั้นนะการเข้าตลาดลงทุนค่ะสำหรับมือใหม่เลยนะคะวงการการลงทุนนะคะ หนังสือทุกศาสตร์เลยมักจะบอกว่าเวลาเราเริ่มลงทุนใหม่ๆค่ะให้เราเริ่มมาทดลองใช้เงินจำนวนที่ไม่สูงเกินไปนะคะเพราะช่วงนั้นเรายังไม่มีประสบการณ์มากพอฉะนั้นเวลาเราลงทุนค่ะเราก็อย่าเพิ่งที่นะคะใช้เงินจำนวนเยอะนะคะอย่าใจร้อนนั่นเองนะคะเมื่อพูดถึงการเตรียมตัวเพื่อเกษียณคนในวัยทำงานหรือหนุ่มสาวอาจมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเวลามันผ่านไปไวมากเลยหากเราเริ่มตั้งแต่เราอายุน้อยๆค่ะเราจะได้เปรียบมากเลยเพราะอะไรเรานะคะจะ ผ่านนะคะผ่านประสบการณ์ลองผิดลองถูกมาก่อนนั่นเองนะคะและเมื่อเราเจอเส้นทางที่ใช่หมายความว่ายังไงเราก็มีโอกาสมั่งคั่งนะคะหรือร่ำรวยก่อนนั่นเองนะคะฉะนั้นเนี่ยนะคะยุคนี้ค่ะเด็กๆนะคะวัยรุ่นนะคะเด็กอายุน้อยๆก็มาลงทุนบางคนก็อายุนะคะยังเด็กอยู่เลยกลายเป็นคนรวยนะคะร่ำรวยไปแล้วนะคะเพราะอะไรนะคะโอกาสมันมีเยอะกว่านะคะนี่ก็คืออายุนั่นเองนะคะฉะนั้นวัยทำงานหนุ่มสาวเนี่ยนะคะถ้าเรานะมัวนะคะมัวแต่รอให้อายุมากเราอาจจะขาดโอกาสไปนะคะมองไม่เห็นภาพหรือบางคนเลือกที่จะยังไม่เริ่มเก็บเงินและลงทุนนะคะรอจนอายุ40ก็ค่อนข้างเยอะนะคะหากเป็นเช่นนั้นนะคะอาจมาจากการนะคะอาจจะมาแล้วอาจจะนะคะโอกาสการลงทุนประสบความสำเร็จอาจจะช้าไปหรืออาจจะอยู่ในความเสี่ยงก็ได้นะคะฉะนั้นเนี่ยนะคะหากเรามองนะคะและเรามีความต้องการลงมือนะคะความต้องการและความจำเป็นนะคะ สิ่งสำคัญเลยทั้งความต้องการและความจำเป็นตรงนี้ค่ะนะคะทั้งสองอย่างเนี่ยนะคะหากเราต้องการสู่อิสรภาพทางการเงินให้เงินทำงานแทนเราเวลาแทบจะไม่มีความหมายเลยอายุน้อยเราก็สามารถที่จะนะคะลงทุนได้เพียงแต่เราต้องนะคะมีความรู้บวกประสบการณ์เข้ามาประกอบกันค่ะอย่างไรก็ตามนะคะมีเงินเพียงแค่ใช้ไป วันๆเพียงพอไปวันๆนะคะชีวิตมันก็จะหมดไปวันๆนะคะผลสุดท้ายแต่ลงเงินนะคะที่เราคาดว่าเราจะรับจากบริษัทเกษียณอายุได้จากบริษัทมันอาจจะไม่เพียงพออย่างที่เราเห็นเมื่อคนอายุมากขึ้นกลับเป็นคนที่ไม่มีเงินเหลือเก็บนะคะหรืออาจจะต้องมาขอเงินช่วยเหลือจาก นะหน่วยงานราชการหรือรัฐบาลอย่างที่เราเห็นนะคะ ฉะนั้นวันนี้ค่ะเราเป็นคนคนหนึ่งเราอาจจะมาเริ่มวางแผนทางการเงินกันค่ะ อายุที่ยืนยาวขึ้นนะคะยิ่งต้องเตรียมตัวมากขึ้นถูกไหมเพราะนั้นจากงานวิจัยของ J.P. Morgan ค่ะอธิบายว่านะคะการพัฒนานะคะในเรื่องของการแพทย์นะคะในเรื่องของสาธารณสุขสวัสดิการต่างๆของมนุษย์มีแนวโน้มจะมีอายุขัยเฉลี่ยยาวนานขึ้นเช่นนะคะเพศชายคนใดที่นะคะอยู่อายุที่ถึง 65 โดยเฉลี่ยนะคะมีโอกาสนะคะว่า ในวันข้างหน้าจะอายุถึง 80 คาดว่าจะมีอายุยืนถึง 87 นะคะในอเมริกาค่ะปรากฏว่าในยุคนี้คนอเมริกานะคะจะเห็นว่าเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ย 90 นะคะ 90 ปีค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะเราไปดูข้อมูลในอเมริกานะคนสูงอายุของอเมริกาเฉลี่ย 80 จนถึง 95 เชียวนะถือว่าอายุมากกว่าประเทศไทยเราค่อนข้างเยอะและนะคะงานวิจัยของ J.P. Morgan ค่ะเขาบอกว่าอีก100 ปีข้างหน้าค่ะมนุษย์เนี่ยจะมีอายุมากขึ้นนะคะเกือบ 20% นั่นหมายความว่าคู่ครอง 5 คู่อายุเกิน 65 จะมี 1 คู่ที่อาจจะมีอายุนะคะมากกว่า 100 ปีในอนาคตได้นะคะจากคนที่มีอายุยืนมากขึ้นหากเริ่มต้นวางแผนการเงินเพื่อเกษียณนะคะช้ามากเท่าไหร่ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะมีเงินไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตและจากข้อมูลดังกล่าวโดยเฉพาะผู้ที่กำลังวางแผนใช้ชีวิตคู่หรือมีคู่ครองแล้วคงต้อง เริ่มลงมือวางแผนเรื่องการเงินไว้ยามเกษียณอายุตั้งแต่วันนี้ค่ะเพราะอนาคตค่ะนะคะเราจะมาหวังนะคะหน่วยงานรัฐ นะคะดูแลหรือหวังลูกดูแลก็ไม่ได้นะคะหรือแม้กระทั่งเราหวังเงินจากบริษัทองค์กรที่เราทำงานให้กับเขานะคะเราก็คาดหวังเมื่อเราทำงาน10ปีเขาจะจ่ายค่านะคะครองชีพเขาเรียกว่าเงิน ค่านะคะสวัสดิการต่างๆหรือเงินโบนัสหรือเงินพิเศษรวมถึงเงินนะคะเขาเรียกว่าเงินหลังเกษียณนั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยอนาคตไม่มีใครการันตีได้ค่ะเพราะยุค วิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปนะคะเทคโนโลยีเข้ามาแทนคนออกเยอะแยะบางทีเราอาจจะนะคะถูกนะคะ AI เข้ามาแทนที่เราเราอาจจะไม่ได้ทำงานจนถึง นั้นก็ได้ค่ะฉะนั้นเราต้องเตรียมวางแผนอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งชีวิตเรากับคนอื่นองค์กรอื่นบริษัทค่ะนะคะฉะนั้นวันนี้เรายังนะคะมีกำลังอยู่นะคะให้วางแผนเรื่องการเงินเราไว้ก่อนนะคะฉะนั้นค่ะเกษียณมีหลากหลายนะคะมุมมองนะคะในการเริ่มต้นนะคะการเริ่มขึ้นนะคะเมื่อหยุดงานทำงานไม่มีรายได้ลองคิดดูหากเราเนี่ยไม่ได้ทำงานแล้วจากการป่วยก็ดีนะคะหรือร่างกายเราไม่มีแรงบริษัทไม่สามารถจ้างเราได้นะคะเราไม่สามารถทำงานให้กับองค์กรนั้นได้และรายได้เรา มาจากไหนถูกไหมฉะนั้นการวางแผนสะสมเงินให้งอกเงยหรือให้เงินทำงานแทนเราจึงจำเป็นและเส้นทางนั้นก็คือการลงทุนสำหรับนะคะปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อแผนเกษียณมีหลากหลายนะคะเนื่องจากปัจจัยที่ควบคุมมีทั้งได้และควบคุมไม่ได้เช่นแผนการออมการคำนวณค่าใช้จ่ายนะคะกลุ่มเหล่านี้เป็นแผนที่เราควบคุมเองได้การจัดสรรเงินทุนการเลือกสินทรัพย์ลงทุนการเลือกสถานที่เพื่อเกษียณ มาคือปัจจัยที่ควบคุมได้บางส่วนอย่างเช่นดูแลสุขภาพหน้าที่การงานปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้เลยค่ะอย่างเช่นสภาวะเศรษฐกิจผลตอบแทนจากการลงทุนเกณฑ์จากภาครัฐรวมถึงนะคะภาคนะคะอย่างที่เราเจอโรคนะคะโรคโควิดโอ้โฮทำให้กิจการบริษัทหลากหลายบริษัทนะคะต้องปิดตัวไปเลยถูกไหมนี่คือนะคะโรคภัยที่ไม่มีใครคาดฝันและไม่สามารถควบคุมได้นะคะและเราจะสังเกตประเทศไทยเราก็เคยเจอในสภาวะสงนะคะเขาเรียกว่าสงครามกลางเมืองก็คือนะคะในเรื่องของการเมืองนั่นเองนะคะก็ทำให้หลากหลายบริษัทต้องปิดกิจการไปค่ะบางบริษัทค่ะก็ต้องยกเลิกนะคะหรือเลิกจ้างพนักงานไปเลยขาดทุนนั่นเองนะคะนี่คือปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ค่ะฉะนั้นมันก็สุ่มเสี่ยงต่อแรงงานหรือเงินที่เราจะได้รับค่ะนะคะแน่นอนค่ะเมื่อรู้จักปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อแผนเกษียณก็ช่วยให้สามารถเตรียมตัวได้ตั้งแต่เนิ่นๆไม่ว่านะคะการจัดการของเราจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะคะหากวันนี้เรารู้จักวางแผนเก็บเงินบริหารค่าใช้จ่ายบริหารหนี้สินและวางแผนเรื่องบริหารเงินนะคะให้เงินทำงานแทนเราไว้ล่วงหน้า ยิ่งเร็ว ยิ่งดีค่ะเพราะมันจะนะคะเป็นไปตามเป้าหมายของเราได้ไวค่ะนอกจากนี้ค่ะแผนเกษียณที่ดีที่สุดการ คือการลงทุนค่ะอย่างน้อยยังเป็นหนึ่งในเรื่องที่จัดการได้และไม่ยุ่งยากจนเกินไปเพราะเวลาจะเป็นตัวช่วยให้ผลการลงทุนทวีทบต้นไปเรื่อยๆค่ะโดยเฉพาะหากเราวางแผนในการลงทุนในสินทรัพย์นะคะที่มีผลตอบแทนมีทั้งกำไรและเงินปันผลดอกเบี้ยให้กับเราด้วยก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ดีค่ะนะคะฉะนั้น ผู้เชี่ยวชาญนะคะได้มีการวิจัยนะคะเรื่องกุญแจหลักนะคะในการวางแผนนะคะหัวใจสำคัญนะคะที่เราวางแผนเรื่องการลงทุนและจะประสบความสำเร็จนั่นก็คือเรื่องของวินัยและเวลา นะคะฉะนั้นวินัยและเวลาจึง ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะโมแกนได้มีการวิจัยในเรื่องของพฤติกรรมของนักลงทุนในการลงทุนค่ะเขาได้พูดถึงนะคะ วินัยในการลงทุนและเวลามีความสำคัญมากนะคะ การลงทุนระยะยาวเขาจะให้ความสำคัญมาก เพราะการลงทุนค่ะ การลงทุนนะคะ จะต้องเป็นลักษณะของทยอยลงทุนแบบสม่ำเสมอ เขาจะเรียกว่าความมั่งคั่งนะคะ แบบสม่ำเสมอค่ะ โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ฉะนั้นการลงทุนค่ะ ก็มีหลากหลายรูปแบบที่เราสามารถวางแผนความมั่งคั่งของเราระยะยาวที่เรียกว่าสม่ำเสมอ ฉะนั้นเวลาเราลงทุนลักษณะแบบนี้นะคะ มันได้ผลตอบแทนเราย่อมได้นะคะรับกำไรและเงินปันผลที่สม่ำเสมอเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะโมแกนก็นะคะมักจะให้นะคะตัวอย่างวิธีการลงทุนการฝากแบบนะคะดีใช้หลักของการลงทุนเงินนะคะเราจะได้ยินนะคะสมัยก่อนเราอาจจะเคยได้ยินการลงทุนมีเฉพาะเรื่องของการเทรดนะคะเราอาจจะเคยได้ยินของเซียนต่างๆมาเทรดและเอากำไรนะคะแต่สำหรับนักลงทุนระยะยาวนะคะเราอาจจะเคยได้ยินการฝากเงิน DCA ทุกเดือนประจำทุกเดือนค่ะนี่แหละคือนะคะเป็นการลงทุนจากการวิจัยของ J.P. Morgan นั่นเองเพราะหนังสือของเขาค่อนข้างโด่งดังนะคะมีผู้คนนำไปใช้ทั่วโลกค่ะเป็นการนะคะลงทุนแบบเหมือนฝากเงินประจำทุกเดือนทุกเดือนไป5ปี10ปีค่ะปรากฏว่าผลตอบแทนทวีคูณค่ะบางคนวางแผนนะคะลงทุน30ปีนะคะ60ปีค่ะเกษียณอายุมีเงินหลายร้อยล้านค่ะนะคะมีหนังสือที่โด่งดังนะคะเล่มหนึ่งค่ะดิฉันได้มีโอกาสอ่านหนังสือนะคะในอเมริกาค่ะข่าวเรื่องนี้ก็ดังอยู่นะคะเป็นผู้หญิงนะคะที่ทำงานอยู่ เป็นลูกจ้างค่ะเขาได้นำเงินค่ะไปลงทุนในนะคะอุตสาหกรรมนะคะในตลาดหุ้นนั่นเองนะคะแล้วเขาก็ DCA ทุกเดือนเขาไปลงทุนช่วงที่เขาอายุ40แล้วนะคะเขาลงทุนเท่ากับการทำงานของเขาค่ะนั่นก็หมายความว่าเขาทำงานจนถึงอายุ63ปีค่ะเขาก็เกษียณค่ะหลังจากนั้นค่ะเขาเกษียณเขาได้รับเงิน2ทางนั่นก็คือเงินทางแรกก็คือเงินสวัสดิการของรัฐบาลที่เกษียณอายุและเงินตรงนี้ค่ะที่ได้ยิ่งกว่าเงินของรัฐบาลค่าภาษีอีกนั่นก็คือเงินลงทุนที่เปลี่ยนชีวิตเขากลายเป็นมหาเศรษฐีไปเลยค่ะจากการลงทุนหุ้นที่มีเงินปันผลหุ้นที่มั่นคงหุ้นที่นะคะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะนะคะข่าวนี้นะคะค่อนข้างดังมากในอเมริกาค่ะเพราะคนนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบของนักลงทุนรุ่นใหม่ๆใช้หลัก DCA แบบเขานั่นเองค่ะเก็บออมไปเรื่อยๆค่ะ ฉะนั้นหลักการลงทุนคืออะไรการเลือกลงทุนมีหลากหลายรูปแบบแต่สินทรัพย์บางประเภทก็เหมาะนักลงทุนที่มีความเชี่ยวชาญหรือมีความต้องการพิเศษ แต่สำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นหรือวางแผนเกษียณระยะยาว 10 ปีหรือมากกว่านั้น อาจมีอุปสรรคสำคัญคือจะเริ่มต้นลงทุนสินทรัพย์อะไรดีคำแนะนำนะคะควรเริ่มลงทุนนะคะสำหรับความเสี่ยงที่ต่ำหน่อยก็คือกองทุน รวมดัชนีหุ้นกองทุนรวมนะคะ ETF ตอนนี้กำลังดังในอเมริกานั่นเองนะกำลังดังในอเมริกา ETF หรือลงทุนหุ้นรายตัวด้วยการเลือกหุ้นบริษัทใหญ่ๆที่มีความมั่นคงมีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งหรือสายเขาก็เรียกว่านักลงทุนสาย VI นั่นเองเนื่องจากสามารถลงทุนแบบทยอยลงทุนสม่ำเสมอด้วยเงินจำนวนไม่มากและมีความเสี่ยงไม่สูงค่ะฉะนั้นนะคะสำหรับนักลงทุนมือใหม่เลยดิฉันเองก็เป็นนักลงทุนที่มือใหม่เหมือนกันนะคะ สิ่งที่ดิฉันเลือกลงทุนค่ะดิฉันก็นำนะคะหลักเกณฑ์การลงทุนนะคะของโมแกนและก็ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเอามาใช้ในการ DCA นั่นก็คือการเลือกหุ้นที่นะคะเป็นหุ้นนะคะกองทุนดัชนีหุ้นนะคะและก็กองทุนรวม ETF และก็หุ้นรายตัวค่ะดิฉันก็จะเลือกหุ้นที่มีผลประกอบการที่มั่นคงและเติบโตทุกปีและก็มีเงินปันผลด้วยที่สำคัญค่ะก็เป็นหุ้นที่เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือได้นั่นเองนะคะส่วนใหญ่ก็อยู่ในเซ็ตค่ะเซ็ตนะคะอย่างถ้าเป็นหุ้นอเมริกาก็อยู่ในเซ็ตนะคะเป็นหุ้นที่อยู่ใน S&P นะคะ S&P นั่นเองถ้าเป็นของไทยเราก็เซ็ต50ไม่เกิน100ค่ะนะคะเราก็เลือกหาหุ้นที่ปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งในการที่เราจะไป DCA ทุกเดือนนะคะนี่ก็คือหลักการลงทุนนอกจากนี้ค่ะการลงทุนแน่นอนค่ะบางครั้งมันก็มีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจยังมีความไม่แน่นอนอย่างที่เราเห็นในช่วงโควิดในช่วงนะคะเมื่อปีที่แล้วจนปีนี้เราจะเห็นว่าตลาดค่อนข้างแดงนะคะความขัดแย้งการเมืองบ้างนะคะภูมิรัฐศาสตร์บ้างนะคะดอกเบี้ยเงินเฟ้อนะคะสหรัฐอเมริกาที่เราเห็นนะคะนี่แหละเขาเรียกว่าปัจจัยนะคะปัจจัยที่เป็นเหตุให้สภาพเศรษฐกิจโลกไม่แน่นอนนะเต็มไปด้วยความเสี่ยงตัดสินใจชะลอการลงทุนนะคะก็มีหลายครั้งนักลงทุนไม่กล้าลงทุนในสถานการณ์แบบนี้แต่สำหรับนักลงทุนผู้เชี่ยวชาญนะคะหรือนักลงทุนมืออาชีพเขาจะชอบสถานการณ์ลักษณะแบบนี้ค่ะสถานการณ์ที่คนกลัว สถานการณ์ที่นะคะ กระสับกระส่ายค่ะไม่แน่ไม่นอนแบบเนี้ยเขามักจะเข้ามา DCA ค่ะแต่เขาไม่ได้มาลงทีเดียวตุ้มนะคะใช้หลัก DCA มันเป็นเวลาที่เหมาะแต่บอกก่อนเนาะการลงทุนมันมีความเสี่ยง ในโลกของการลงทุนไม่มีเวลาไหนปลอดภัยอยู่แล้วค่ะสำหรับนักลงทุนที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือมืออาชีพ เขามองว่าทุกสถานการณ์มันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว เพราะมันขึ้นชื่อว่าลงทุนค่ะ ฉะนั้นค่ะทุกสภาวะการลงทุนจึงมีประเด็นที่ส่งผลต่อสินทรัพย์การลงทุนเสมอ ฉะนั้นหลักการลงทุนเราควรเริ่มต้นโดยการเรียนรู้วางแผนการลงทุนระยะยาวไว้ค่ะนะคะ นี่ก็คือข้อมูลที่มาของ J.P. Morgan ค่ะนะคะ ที่เขามีการวิจัยนะคะ เริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้เลยในหนังสือของเขาจะมีเขียนไว้นะคะ โดยจากที่เขาวิจัยตั้งแต่ปีคริสตศตวรรษ 1950 นะคะ หากสามารถลงทุนได้เร็วและอดทนถือได้นาน 10 ปีค่ะ เขาบอกว่าจะมีโอกาสทำกำไรมหาศาล โดยเฉพาะโอกาสนะคะขาดทุนจากการลงทุนใน S&P มีเพียง 1% แต่มีโอกาสรับผลกำไร 19% ต่อปี หากลงทุนในธนบัตรรัฐบาลนะคะ หรือนะคะลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคงนะคะ เขาบอกว่าไม่ขาดทุนมีโอกาสรับผลกำไรสูงถึง 16% หรืออาจแบ่งเงินลงทุนดัชนี S&P 500 นะคะและธนบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในสัดส่วน 50 เท่ากับ 50 มีโอกาสได้รับผลกำไรสูงถึง 16% ค่ะ นอกจากนี้ค่ะหากลงทุนต่อเนื่องไปอีก 20 ปี ไม่ว่าจะลงทุนในสินทรัพย์อะไรดัชนี S&P ธนบัตรสหรัฐลงทุนทั้ง 2 สินทรัพย์ก็ไม่มีที่ไหนที่ขาดทุนนะคะ สะท้อนให้เห็นหากเริ่มต้นลงทุนเร็วมีวินัยและลงทุนสม่ำเสมอนะคะเงินจะทำงานต่อเนื่องได้รับผลตอบแทนตามเป้าหมายที่วางไว้ มีเงินไว้ใช้จ่ายหลังเกษียณแน่นอน นั่นก็คือผลการวิจัยของโมแกนค่ะ สรุปโมแกนมุ่งเน้นนะคะในเรื่องของการวางแผนระยะยาวนะคะด้วยการลงทุนแบบสม่ำเสมอแบบมีวินัยโดยให้ลงทุนในกลุ่มสินทรัพย์ที่เสี่ยงน้อยก็คือนะคะในกลุ่มนะคะใน S&P 500 ค่ะนะคะและก็หากจะลงทุนในส่วนของธนบัตรนะคะสหรัฐอเมริกาก็มีผลนะคะกำไรถึง 16% ค่ะนะคะก็มี 2 อย่างคือ S&P 500 กับนะคะพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐอเมริการวมถึงเฉพาะหุ้นนะคะถ้าเราจะไปเลือกลงทุนเฉพาะหุ้นเราก็ต้องศึกษาหุ้นนั้นหน่อยนะคะเลือกหุ้นที่มีความมั่นคงมีผลตอบแทนนะคะเขาเรียกว่าเงินปันผลประจำทุกเดือนค่ะอย่างดิฉันเนี่ยได้ลงทุนในหุ้นอเมริกาอยู่หลายตัวเลยนะคะที่เป็นหุ้นที่ค่อนข้างมั่นคงอยู่ในเซ็ต50นะคะมีเงินปันผลทุกเดือนเลยนะคะแล้วก็หุ้นก็เติบโตทุกเดือนโดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะปรากฏว่าหุ้นพุ่งนะคะช่วงนี้หุ้นอเมริกาพุ่งขึ้นสูงมากเลยค่ะก็ทำกำไรเนี่ยได้แบบนะคะลงทุน100เหรียญเนี่ยทำกำไรเป็นหลักครึ่งเขาเรียกว่า 50% ของ100เหรียญค่ะก็ถือว่าเยอะสำหรับดิฉันแล้วนะคะนะคะและตอนนี้ค่ะหุ้นสหรัฐอเมริกากำลังพุ่งอยู่ด้วยนะคะนี่ก็คือหลักการลงทุนของโมแกนใช้หลักการลงทุนแบบ DCA นะคะคือฝากทุกเดือนทุกเดือน นะคะ วันนี้ค่ะก็นำหลักการลงทุนนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะใช้หลักของการออมประจำทุกเดือนทุกเดือนนะคะมันจะทำให้เงินในบัญชีเราใหญ่ขึ้นนะคะด้วยหลักการเลือกหุ้นนะคะที่มั่นคงนะคะและก็นะคะอยู่ในเซ็ตค่ะถ้าประเทศไทยก็อยู่ในเซ็ตนะคะ50ไม่เกิน100ค่ะนะคะกลุ่มที่เรานะคะมีความรู้ดีอยู่แล้วเราก็ DCA ทุกเดือนแล้วก็เลือกหาหุ้นที่มันมีเงินปันผลด้วยจะดีมากและก็นะคะ DCA สม่ำเสมอเขาเรียกว่าออมเงินนะคะลงทุน1ฝากเงินประกันทุกเดือนทุกเดือนค่ะ10 ปีเงินมันจะทวีคูณนะคะเพื่อนเรื่องนี้เรื่องจริงมากมันมาจากประสบการณ์ของดิฉันเองนะ สำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะสำหรับความมั่งคั่งมั่นคงระยะยาวรู้เรื่องการเริ่มต้นอิสรภาพทางการเงินแนวคิด J.P. Morgan สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ร่วมกันแสดงความคิดเห็นค่ะนะคะในช่องนี้ค่ะจะมีแบ่งปันนะคะพอดแคสต์นะคะหนังสือเสียงการลงทุนเอามาแบ่งปันทุกอาทิตย์เพื่อนๆก็สามารถมาติดตามได้ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ